สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เหมือนจะพื้นฐานมากๆนะครับ คือการบวกเลข 2 หลัก แต่เราจะลองมาเจาะลึกกันดู จากเอกสารคำแนะนำของโรงเรียนศรีจอมทองว่า มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
สวัสดีค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ถึงจะดูง่ายแต่หลักการเบื้องหลังนี่สำคัญมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจหลักการ แล้วก็ขั้นตอนการบวกเลข 2 หลักให้ชัดเจนไปเลย ทั้งแบบไม่มีทดแล้วก็แบบมีทดด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าพื้นฐานที่ต้องมีก็น่าจะเป็นเรื่องการบวกเลขหลักเดียวอย่าง5บวก3ได้ 8 อะไรแบบนี้ แล้วก็ความเข้าใจเรื่องค่าประจำตำแหน่ง อย่างเลข 25 เนี่ยก็คือมี 5 เป็นหลักหน่วย แล้วก็ 2 เป็นหลัก 10 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความเข้าใจเรื่องหลักหน่วยหลักสิบนี่สำคัญมากๆสำหรับเรื่องนี้ ในเอกสารเองเขาก็เน้นย้ำหลักการสำคัญข้อแรกเลยนะคะ คือต้องบวกเลขในหลักเดียวกันเสมอ แล้วก็ที่น่าสนใจคือการกำหนดทิศทางเลยค่ะ ว่าต้องเริ่มจากขวาไปซ้าย คือหลักหน่วยก่อนแล้วค่อยไปหลักสิบ
อ๋อ ครับครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว แต่การที่เอกสารย้ำตรงนี้ก็อาจจะเพราะต้องการให้เป็นระบบตั้งแต่แรกเลย
น่าจะอย่างนั้นค่ะ คือเน้นเรื่องลำดับความคิดที่เป็นระบบ
ครับ พอพูดถึงระบบมาดูวิธีแรกที่เอกสารเสนอคือ การบวกแบบไม่มีการทด อย่างเช่น23บวก 45 เอกสารก็บอกว่าขั้นแรกตั้งหลักให้ตรงกันก่อน
ค่ะ
23 ตั้ง แล้วก็ 45 อยู่ข้างล่าง ให้หลักหน่วยตรงกัน หลัก 10 ตรงกัน
ใช่ค่ะ
ขั้นที่ 2 บวกหลักหน่วยก่อน3บวก5ได้ 8 แล้วขั้นที่
อือหือ
3 ก็บวกหลัก 10 2บวก4ได้ 6 ผลลัพธ์ก็คือ 68 อันนี้ดูตรงไปตรงมาดีนะครับ
ใช่ค่ะ มันค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่ก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณว่า คือเหมือนการปูพื้นสร้างความมั่นใจก่อน
ก่อนจะไปเจอแบบที่ซับซ้อนขึ้น
ใช่ค่ะ ก่อนจะไปเจอการบวกแบบที่เรียกว่ามีการทด ซึ่งเอกสารอธิบายว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อผลบวกของเลขในหลักหน่วยเนี่ยมีค่าตั้งแต่ 10 ขึ้นไป
อ่าครับ ตรงนี้แหละครับที่เริ่มน่าสนใจ
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยคือหัวใจสำคัญเลย คือมันไม่ใช่แค่ทำตามขั้นตอน แต่คือการเข้าใจ concept เรื่องการทด หรือถ้าจะพูดให้ถูกจริง ๆ มันคือการจัดกลุ่มใหม่หรือ regrouping นั่นเองค่ะ
จัดกลุ่มใหม่ อ๋อ ครับครับ
อย่างตัวอย่างที่เอกสารยกมา 27บวก45
ครับ
พอเราบวกหลักหน่วยก่อน7บวก5ได้ 12 ใช่ไหมคะ
ครับ 12
ทีนี้วิธีที่เอกสารบอกคือให้เขียนเลข 2 เนี่ยในหลักหน่วย แล้วเอาเลข 1 ไปทดไว้ข้างบนหลัก 10 คือจริง ๆ แล้วไอ้เลข 1 ที่ทดไปเนี่ย มันคือการบอกว่า 12 หน่วยมันเท่ากับ 1 10 กับอีก 2 หน่วย เราก็เลยย้ายกลุ่ม 10 เนี่ยไปรวมกับพวกหลัก 10 เดิม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือ 1 ตัวนั้นไม่ใช่แค่เลข 1 ธรรมดา แต่คือ 1 10 ที่มาจากหลักหน่วย
ถูกต้องค่ะ การที่เขาเน้นให้เขียนตัวทดเล็ก ๆ ไว้ข้างบน ก็อาจจะเหมือนเป็นเทคนิคช่วยจำไม่ให้ลืมว่าเราย้ายกลุ่ม 10 มานะ อะไรแบบเนี้ย
ถ้าสนใจครับ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้น ไม่ใช่แค่ท่องจำกฎ งั้นลองดูอีกตัวอย่างในเอกสารนะครับ 47 บวก 35 อันนี้ก็หลักการเดียวกันเลย
ค่ะ
หลักหน่วย 7 บวก 5 ได้ 12
ก็เขียน 2 ทด 1
ใช่ครับ เขียน 2 ที่หลักหน่วย ทด 1 ไปหลัก 10 แล้วหลัก 10 ก็เอาตัวทดคือ 1 มารวมกับ 4 และ 3
ก็เป็น1บวก4เป็น 5 บวกอีก 3 เป็น 8
ได้ 8 ผลลัพธ์ก็คือ 82
ใช่ค่ะ การที่เอกสารใช้ตัวอย่างซ้ำๆแบบนี้ ก็น่าจะต้องการตอกย้ำว่าหลักการมันเหมือนเดิม ไม่ว่าเลขจะเป็นอะไร ถ้าเข้าเงื่อนไขก็ทดแบบเดียวกัน
ทำให้มั่นใจในวิธีทำมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ความสม่ำเสมอนี่สำคัญมากในการเรียนรู้อัลกอริทึม ทีนี้เอกสารก็ยังพูดถึงเทคนิคแล้วก็ข้อควรระวังด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
จุดที่น่าสนใจคือ เขาชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ เช่นการตั้งหลักไม่ตรงกัน อย่างเอา 24 บวก 5 แต่เขียน 5 ไปตรงกับหลัก 10 ของ 24 อะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ อันนี้น่าจะเจอบ่อยจริง ๆ
ค่ะ หรืออีกอย่างคือ ลืมบวกตัวทด
อย่าง 27 บวก 45 เมื่อกี้ ถ้าลืมทด 1 ก็จะได้แค่ 62 แทนที่จะเป็น 72
ใช่เลยค่ะ ซึ่งการที่เอกสารชี้จุดผิดพลาดพวกนี้ มันไม่ได้แค่บอกว่า เออทำแบบนี้ผิดนะ แต่มันสะท้อนว่าคนทำเอกสารเนี่ย เข้าใจว่าผู้เรียนมักจะสะดุดตรงไหนหรือมีปัญหาตรงไหนบ่อยๆ
การลืมทดนี่มันอาจจะไม่ได้แปลว่าแค่ขี้ลืม แต่คือยังไม่เข้าใจเรื่องการจัดกลุ่มใหม่จริง ๆ หรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ค่ะ อาจจะยังไม่เห็นภาพว่า 10 หน่วยมันกลายเป็น1 10ที่ต้องย้ายไปรวม หรือการตั้งหลักผิด ก็อาจจะหมายความว่าความเข้าใจเรื่องค่าประจำตำแหน่งยังไม่แน่นพอ
อืม ครับ
เอกสารก็เลยแนะนำเทคนิคว่าให้เขียนตัวทดชัดๆ แล้วก็ให้ตรวจทานคำตอบเสมอ
เหมือนกันกระตุ้นให้เช็คตัวเองอีกรอบ
ใช่ค่ะ เหมือนการฝึก metacognition ไปในตัว คือให้รู้ว่าตัวเองคิดอะไร ทำอะไรอยู่ ตรวจสอบได้
สรุปแล้วจากที่เราดูเอกสารของโรงเรียนศรีจอมทองเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เห็นแค่วิธีบวกเลขนะ แต่เห็นถึงแนวคิดเบื้องหลังด้วย ทั้งเรื่องค่าประจำตำแหน่ง การเริ่มจากขวาไปซ้าย
การค่อยๆ เพิ่มความซับซ้อน จากไม่มีทดไปมีทด
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ การพยายามทำให้ concept เรื่องการทด หรือการจัดกลุ่มใหม่ ที่มันดูเป็นนามธรรมเนี่ย ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ผ่านขั้นตอนที่ชัดเจน แล้วก็มีการชี้จุดที่มักจะผิดพลาดด้วย
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและแม่นยำ ดังนั้นคำถามทิ้งท้ายที่เราอาจจะลองเอาไปคิดต่อยอดจากเอกสารนี้ได้นะคะ ก็คือว่า การที่เราฝึกฝนจนเข้าใจแล้วก็ทำตามกลไกการบวกเลข2หลักแบบนี้ได้จนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย มันไม่ได้ให้แค่คำตอบที่ถูกอย่างเดียวนะคะ แต่มันกำลังสร้างโครงสร้างวิธีคิดแบบไหนให้เรากันแน่
อืม น่าคิดครับ
แล้วไอ้โครงสร้างวิธีคิดที่ว่าเนี่ย มันจะไปส่งผลต่อวิธีที่เราจะจัดการกับปัญหาที่มันซับซ้อนกว่านี้ ในวิชาคณิตศาสตร์ หรืออาจจะในเรื่องอื่น ๆ นอกห้องเรียนได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อได้ดีเลยครับ